ส่งงานครับ Honda FREED นะฮะ คันนี้เข้ามาจัด remap นะฮะ จูนก่อนหลังใช้งานน้ำมัน โซฮอล์95 นะครับ ก็คันนี้เป็นงานแก้ remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ แล้วก็คันนี้ หัวฉีดไม่ตรงนะฮะ น่าจะเป็นหัวฉีดแจ๊ส GD นะครับ จ่ายบางมาทุกย่านเลยนะฮะ โคตรบางนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะครับ ก่อนทำหลังทำแตกต่างชัดเจนแน่นอนนะฮะ เพราะของเดิมอย่างอืดนะครับ ล้อ 15 มีท่อนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบร์ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ Honda FREED นะฮะ ล้อ 15 ท่อใบหนึ่ง หัวฉีดแจ๊ส GD ครับ หัวฉีดเล็ก คนละทรงแน่นอนฮะ ส่งงานฮะ ขอบคุณครับ